ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับผมอีกแล้วนะฮะ Sea Sanwich ที่จะมา รีวิวรองเท้า นะในหลายๆชนิดกีฬานะครับ ทั้งแฟชั่น training วิ่ง บาสเกตบอล ว่ายน้ำ สกี สโนว์บอร์ด ทุกอย่าง นะฮะ โดดร่ม พารามอเตอร์ ก็เอาเขาด้วย ซึ่งในวันนี้ที่ผมจะมา รีวิวให้ชมกันนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นโมเป็นตัวโมเดลที่เก่ามาก แล้วเอามา ดัดแปลงใหม่ นะฮะ ก็เป็น รองเท้า ถ้าใคร อายุ สามสิบ ขึ้นเนี่ย จะจะคุ้นเคยกับตัวนี้นะฮะ เพราะก็เป็นรองเท้าบาสในยุคแรกๆเลย แล้วเอามาทำใหม่ โดยใส่ลูกเล่นใหม่ๆนะครับ นั่นก็คือ Adidas โอ จี X Jeremy Scott Wing Camo นะครับ โอเค มาดูกล่องเลย ก็กล่องอาจจะเยินหน่อยนะฮะ เนื่องจากการขนส่ง ไม่หน่อยนะฮะ เยอะเลยแหละ นี่ คือ นะ อย่างว่าถ้าใครสั่งของจากเน็ตคงจะรู้ดี นี่นะครับ J S Wing Camo ภาพอาจจะกลับหัวนะ ผมจะทิ้งไว้นานหน่อย โอเค ไซส์ที่ผม ไซส์ที่ผมได้มาคือ สิบ ยู เค หรือ สิบ ครึ่ง ยู เอส นั่นเอง นะครับ กล่องก็เป็นกล่อง โอ บี โอ ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่ ใหญ่กว่า Nike เยอะนะฮะ โอ เค มาดูป้ายกัน ต่อ ฮะ ป้ายที่ผมได้มา พอดีไม่ได้ซื้อที่ไทยนะฮะ สั่งจากเว็บนอกมาก็เลยไม่ใช่ป้ายไทย ราคาเมืองไทยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตามช็อป Adidas โอ จี นะครับ โอเค มาดูตัวรองเท้ากันเลย นี่ นะครับ อืม ในส่วนของ เจ้า Adidas Original X Jeremy Scott ครับ Wing Camo นะครับ ตัวนี้จะเป็น Wing เฉยๆ ไม่ใช่ Wing ทู Wing ทู จะเป็นมีปีกออกมาด้านข้าง นะฮะ ซึ่งก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้จะ เป็น Wing คือมีปีกอันเดียวสองข้าง นะฮะ ซึ่งสามารถถอดได้ หลายคน คงจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวโมเดลนี้ดี นั่นก็คือ Adidas อ่า Metro Attitude นะครับ ที่เคยผลิตออกมาเมื่อเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก ใครอายุ สามสิบ กว่าๆก็คงจะคุ้นเคยนะฮะ ซึ่งเป็นรองเท้าบาสเกตบอล นะครับ โอเค มาดู detail ต่างๆ นะครับ จะเป็นทรง Metro Attitude เลย แค่ใส่ปีกมาเท่านั้นเอง โอเค มาดูพื้นกัน พื้นนี่จะหนาตึบเลยนะฮะ หนามากๆ แล้วก็ แข็งมาก ซึ่ง ไม่เหมาะกับเล่นบาสเลยจริงๆ นะครับ หนัก หนักโคตรๆ ยิ่งข้างหลังยิ่งตึบนะฮะ โอเค มาดูตรงส่วนวัสดุก่อน วัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่หนังแก้วนะ แล้วก็เพ้นท์ลาย camo นะครับ ส่วนพื้นนะครับเป็นสีดำแล้วก็เย็บนี่ จะเป็นยาง ถ้าเล่นบาสเล่นกับพื้นปูนผมว่าคงดีนะฮะเขาคงจะยึดเกาะดีมากเพราะยางค่อนข้างเหนียว ตรงส่วนนี่ครับ อ่าเอาโซ ก็จะเห็น นี่ ข้างตรงนี้จะเป็นโฟม มันเหมือนเอาไว้รองรับแรงกระแทกอะครับ ในการเล่นบาส เพราะมันเคยเป็นรองเท้าบาสมาก่อน นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย เมื่อเทียบกับรองเท้าบาสสมัยนี้ที่เทคโนโลยีไปไกลมาก ข้างใต้ครับ Adidas โอเค มาพูดถึง เอาผมลืมพูดถึง การ ทำของตัวนี้นะครับ ก็คือ Adidas เอ่อ Adidas เนี่ย ได้ ไป collab นะ หรือ collaboration กับ ดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Jeremy Scott หลายคนก็คงรู้จักเขาดีนะครับ ถ้าใครติดตามเรื่องแฟชั่นก็จะรู้ว่า เขาเป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดมาก รองเท้าเขาแต่ละอย่างนะก็เช่น Adidas Panda King Kong นะ อ่า Wing เนี้ย นะครับ เยอะแยะมากมาย ซึ่งแต่ละแบบมันก็น่ารัก แล้วก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่ ซึ่งผมก็ ลองไปดูงานของเขาหลายๆแบบก็ รู้สึกชอบนะครับ เพราะทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ ค่อนข้างจะมีความคิดสร้างสรรค์ดี ในส่วนตัวนี้ ต้องบอกว่าบินไม่ได้นะครับ ถามผมมาเยอะมาก บินได้ไหม ราคาเกือบเฉียดหลักหมื่น บินได้ไหม ไม่ได้นะฮะ จะให้ผมกระพือปีกเนี่ยฮะ คงไม่ได้นะครับ เอ่อ มาส่วนก็ มารีวิวต่อเลยกับวัสดุปีก เช่นกันครับ หนัง แล้วก็ไม่ใช่หนังแก้วด้วย แล้วก็เย็บนะครับ ให้เป็นลายเหมือนปีกนกนะครับ เชือกเป็นเชือกธรรมดา สีเขียวขี้ม้า ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับ อ่านี้จะเป็นของแถมให้ก็คือเป็น dog tag นะครับ จะมีเขียนไว้ด้วย จะเขียนว่า Scott Jeremy L แปดแปดหนึ่งเก้าเจ็ดสามสองสี่เจ็ด B Boss Winged Attitude นะนะครับ ตรงส่วนป้ายแท็กตรงนี้ก็จะเป็น Adidas เช่นกัน ข้างหลังก็จะมีหน้าของ Jeremy Scott อยู่นะครับ เพื่อให้เราระลึกถึงเขา ให้เราเห็นหน้าเขาตอนใส่นะครับ ข้างหลังต้องบอกว่าข้างหลังแข็งมากๆนะครับ รองเท้าสเก็ตที่ว่าแข็งแล้วตรงนี้แข็งกว่า หัวหมานี่ยิ่งกว่า สามสามหนึ่งศูนย์ นะฮะ ถึงก็โอ้โห แข็งมากๆจริง แล้วก็จะมีนี่สัญลักษณ์หรือโลโก้ ตรงนี้จะมีลายเซ็นของเจอร์มี่สกอตอยู่ เป็นปั๊มไว้นะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้มาเซ็นจริงๆ เป็นปั๊ม โอเค มาดู insole กัน ในส่วนของข้างในนะฮะ เป็นหนังทั้งหมด หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นผ้า เหมือนรองเท้าทั่วๆไป ไม่ใช่นะครับ เป็นหนัง อ่า ข้างในก็มีสกรีนลายว่า ตรงไหนดีเลย สกอต อ่า ผมอ่านได้ก็ได้ เจอร์มี่ สกอต นิวยอร์ก เบเวอรี่ ฮิลล์ ปารีส ก็นั่นแหละฮะ ตรงพื้นก็เป็นหนังนะครับ เป็นหนังนิ่มๆ แต่ค่อนข้างร้อน หลังจากผมลองใส่ดูแล้วค่อนข้างร้อนแล้วก็หนักนะครับ แต่ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักและแปลกใหม่ผมก็เลยโดนมาซะหน่อย ก็นะครับ ใครกำลังหารองเท้า น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ หรือลาย camo ก็ลองไปหาดูได้ตามช็อปคงจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะมันหมดคอลเลกชันไปแล้วนะครับ ก็ลองหาจากเน็ตดูสั่งเอานะครับ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็หาใส่มาได้ เดี๋ยวผมก็จะมีรีวิว on feed ให้ด้วยนะครับ ใครมีปัญหา เอ่อ ใครมีข้อสงสัยนะครับ หรือผมรีวิวผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วย สามารถติดต่อผมได้ทาง Facebook โดยตรงได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับ ที่ให้มารีวิวใน ครั้งนี้เช่นเคยครับ AlumeAluay แบรนด์ ใครสนใจก็ ผมใส่ไว้ด้านใต้ด้านด้านล่างแล้วนะครับ ติดต่อได้โดยตรงเป็นเสื้อแบรนด์คนไทย คนไทยทำคนไทยออกแบบ นะครับ ก็ขอบคุณครับ เจอกัน เทปหน้า สัปดาห์หน้า อ้อ สัปดาห์หน้าอาจจะไม่เจอกันนะครับ เพราะผมติดธุระ ก็อาจจะเจอกันสัปดาห์ถัดๆไป ซึ่งก็จะเอารีวิวตัวไหนมางั้นก็คอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ